เบิ่งให้ตอนตึกด้วยกันคน
สวัสดีครับผม
บ่ บ่ บ่
มื้อนี้เราจะมาตึกแหนาอ้ายอาม บ้านจะมีปลาซิวจักตัวบ่ ถุงยางมาอย่างดีพุ้นเด้
ถุงยางมาใส่
แหก็แหขาดบ่จัก
อาม อาม อย่าดึง
คันบ่ได้ก็ไอ้นุกก็สิว่าแหขาดบ่
บ่ได้ บ่ได้ก็มันแล้วแต่บุญวาสนา
หมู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  เก๋าเอ้ย ก็ยังได้โฆษณาแต่ก่อนนี่ก็เลยตัว เอื้อนขึ้นมาเลยแล้ว อยู่ในบ้านมันฮ้อนเนาะครับเนาะ เฮาก็ออกมา ทงมาทา แต่เลี้ยวง่ายบ่เดี๋ยวนี้
มัดจุกมันอยู่
มีจุกพร้อมมีนี่
มันหลุด
ก็บรรยากาศก็เย็นก็อยู่ในบ้านอยู่ครับ บรรยากาศก็ว่าอยู่ เฮาคันเฮาบ่ได้หม่องนี้ เฮาจะกระดีไปอีกหม่องหนึ่ง อิหยังสุดๆ
มันบ่มีดิ
บ่มีไผลงแล้วมันบ่มี จะมีต้นบักงิ้วบ่เขาเจ้าเอิ้น เว้าหลายตำบักงิ้ว โอ้ บักงิ้วงอนนั่นบ่ เป็นตำหยวกกล้วยบ่ดีกว่าบ่เฮา มันขึ้นหม่องเก่า มันลงหม่องเก่า ขึ้นหม่องเก่า เขาเจ้าว่า เขาเจ้าว่าเด้ นายพรานเฮา
คันบ่แตกก็อยากอายท่านผู้ชมด้วยครับผม
บ่แตกก็ดึกแหถิ่มรถแล้ว
เกือบบ่แตก
โยนแหลงน้ำนะครับเนาะ ก็ว่าจั่งซี้จ้ะ เลิกบ่ มีอะไรในกอไผ่ไหม เดี๋ยวซุมตันหน่อยๆ ซุมอันนี้ก็ออกมานำหลังครับ ซุมเฮาขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อน ออกมาล่วงหน้าก่อนครับ
หลังนี่ที่เพิ่นบอกมาตึก มีป่า
เป็นหนองทางล่างพู้นคือกว่าหมู่เหรอครับว่า
ขี้ตมมันมีโพดเว้ย
ได้อยู่บ่
ได้อยู่
ปลายังอ่ะ
ตอง โอ้ บ่แม่น ปลาขี้เดือดใหญ่บ่
แม่นอยู่บ่
เอาคือเก่า ก้อย
ปลาขาว ปลาหยังวะ ปลาขี้เดือด ปลาขี้เดือดยังคือขาวแท้ ปลาอันนี้ อิหยัง ปลาหยังวะ ปลาขี้เดือดบ่ ปลาขี้เดือดตัวนี้ แม่นบ่
ขี้เดือด
ปลาขี้เดือดไง ถือว่ามีผลงานอยู่ มีกบครับ มีกบ กบโดดลงนี่ตัวหนึ่ง
บ่ปลดเลย เห็นตัวกบ แตกบ่แตกกะซ่า
อันนี้เนาะ เอาครอบอันนี้เลยนี่ ว้า โอ้ย เออ หาเครือมันแล่นต่ำนำหมู่นั่น ได้คือเก่า เป็นหยังอะ
ว่าเป็นอันนี้
นี่แหละ มันอยู่นำหมู่นี่แหละ กบ มันอยู่บ่ได้ กบมันบ่อยู่บ่ได้โดนดอก มันครึ่งบกครึ่งน้ำ
ต้มหลายบ่
ไอ้สองตัวเลยได้กบสามตัว กบนี่นี่
ช่วงนี้จะลอยขึ้น
เท่าที่เห็น
กบมุดได้อยู่
มุดได้อยู่ แต่มันอยู่บ่ได้โดนดอก
บ่ติดแหนี่แหละ
ติด เป็นหยังมันบ่ติดกบ
ตมมันลมไหม
นี่มันลงมาสิ
เฝ้าครับอันนี้ ต่อไปเป็นเจ้าของนาบ่
แตกสิฮอดเม็ด
มาท่องนะโมซะก่อนเนาะ โซ่กันปลดแหโซ่แล้วทางนั้น นี่ ปลดแหบักดีนึงติ
ถึงปลาแตก
ยันนายพันครับ
เอาละครับท่านผู้ชม เรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นเลข 8 หรือเลขอะไรนะครับ
มันน่าจะเป็น
สวยมากเลยครับผม
เบิ่งครับ เจ้าของนา ไป โอ้
โอ้โห แน่นอนอยู่ตัวนี้
ธรรมดา
ตึกเลยได้บาทนี่ เห็นคนตึกเป็นไร
วงสวิงมันต่างกันหน่อยเนาะ โชว์ผลงานแน่ ปลายูคาไหม
เต็มสตรีม
ปลายูคา บ่ค่อยมีครับน้องนี่ ไปน้องใหม่ครับ เฮ็ดหยังบัดนี้ งมบ่บัดนี้ เอาไว้นี่เลย อันหนึ่งอยู่เทิงโคกพุ้นเนาะ เหียเพิ่นก็ได้ โอ้ ตาย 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 ลงเอาเหียแม่นุก สงสัยได้กินนั่น เก็บหน่อไม้ เก็บหยังกินนำหมู่นี่แหละ ได้ตัวหนึ่งครับ ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง โจมโกนครับ บ่แม่นตึกแหได้ดิ ย้ายหนองโจมโกน ปลาค่อน้อยหนึ่งตัว ใช่ละ ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง พอดีแหละ ป่นจ้ำน้ำ เดี๋ยวมันสิมีอีกอยู่ครับทางในนี่ เอานี่ยัดไว้แล้ว เดี๋ยวจะไปถ้าเบิ่งครับว่ามันสิมีอีกบ่ ใส่ ใส่ ใส่
เดี๋ยวปลาดุกเนี่ย
จะปลาดุกไงบ่ โอ้ ได้แล้ว เดี๋ยวหาน้ำก่อนครับ ซอยกันก่อน มันบ่มีตากล้อง สรุปผลงานครับ ยกโกนแต่แรกก็แล้วแล้ว ไอ้นุกตึกแหได้กบครับ
ปาด นุกได้บ่ค่อยยังไงอะ ผมว่าได้สี่ตัวแล้วครับ
เขาได้สี่ตัว
ที่ตัวนึงยังไง
มีกบตัวหนึ่งครับ ปลาค่ออีกสี่ตัว กบตัวหนึ่งต้มใส่กันเลยครับ ต้มส้มใส่กันเลยเนาะ ใส่ห้างหมดแดงตลาดพุ้นเด้ คัก ขึ้นบ้านไปแล้วครับ กลับบ้าน
ครับ กราบสวัสดีครับ พ้อกันก็จ้องโจ้โลกจำนะครับผม
เปิดคลิปแล้ว เปิดคลิปแต่เมื่อวานมาหาปลา ได้สี่ห้าตัว พี่ฟ้าเอาไปปล่อยหมดแล้ว ข่อยก็เลยเป็นคนบาป เรียกก็บ่ถืก มื้อนี้ก็เลยเอาไหม ได้อยู่ครับ ได้สองตัวก็จะปิ้งกัน
เอาปลาหัวขาดมาให้กูปล่อยสิ
เล่นน้ำครับ หาปลาเรียบร้อยแล้ว ปลาห้องก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะ
ปลามันเสียชีวิตแล้วพี่ว่ามันนอกน้ำแล้ว เล่นยองมันครับ เบิ่ง
โอ้ย ตีลังกาปานลิงพี่บ่าวคาล้นอย่างมึง ปึ๊บ บัว ใส่เอี้ยพัก ปาด
มันบ่ครบรอบ
ถืกเลขสามตัว บ่กินหมูค่ะ กินผัก
ดีแล้วเอี้ย ถูกต้อง
สั่ง สั่ง
One two
เอากัน
เดี๋ยวเอาไหม เดี๋ยวกูนับ เดี๋ยวกูนับ One อังคารผู้ใหญ่เป็นว่าอังคารบ่
วันอังคาร
ไป หนึ่ง สอง สาม สาม
โอ้ย ยังไงบัดนี้
ปักแคมเลย
หัวต่ำจีน
อุ้ย สู้ต้องเปิดดากโชว์ก่อนเด้
ไปไป ให้ได้กินดีกว่า
เปิดดาก เปิดดาก
เออ
เปิดดาก เปิดดาก
เอาไปให้ไปป้าให้น้ำนี่นี่
แฮมเบา
ๆ โอ้บ่ไหว
ได้เขียด ได้เขียด มันนี่มันออก 422 ออก 422 ไหมแฮม
ตั้งคนบอกเลข
ผู้ใดล่ะ หมาดำตัวนั้นติ นั่นบ่ นั่นบ่ นั่นบ่
หมาดำ มึงอะนะ
ครับผม
เอากับมึงนี่แหละมึง
เขาไปเฮ็ดได้บ้างครับจีคำ
ว่าแม่นกู
หมาอิ่มเลย พี่ฟ้าเลี้ยงหมา
ฮะ
หมาวะ หมาเมื่อกี้เขาเลี้ยงอีกแล้วพ่อใหญ่วะ
แม่น
หมามื้อนั้นหมาเมื่อกี้รถเขาเลี้ยงเพิ่นวะ
ป้าเฮากลับไปฉลอง
ถืกเลขดีดีครับ ถืกสุงวด
ว้าย
บ่เหี่ยวนะหมูบ่เหี่ยวนะหมู
กูเฮี้ยวน้ำแดง เอากูรุ่นซอยไง
ไปกลับบ้านดีกว่า เลยเฮ็ดหยังนี่
ซื่อๆเด้อมื้อนี้กูตำแห้งบ่ได้
ว่าอยู่เป็นส้มๆเป็นเม่น
อยากแต่งหน้า
อิหยังนี่พี่ฟ้า
ล้วนหมูใส่แกงขี้เหล็กค่ะ
โอ้ล้วนต่อติ
ล้วนกบล้วนให้มันแห้งสักหน่อยถ้าใส่สดๆมันจะคาวมันจะไม่
ผมว่ามันติดหม้อแล้วนะเนี่ย
ไม่ติดเดี๋ยวน้ำมันอันนี้มันก็ออก
ซี่โครงบ่เนี่ยซี่โครงโอ้ซี่โครงอ่อนพร้อม
ซี่โครงอ่อนแกงใส่ผักขี้เหล็ก
สิเสียบนี่บ่ได้บ่แกงขี้เหล็ก
น้ำยานางนัว
เอาเขาจะใช้น้ำยานางพร้อมบ่
แมน
โอ้
แกงปลา
อันนี้น่าจะป่นปลาหรือเปล่านี่
แมน
โอ้
อันนี้ปลาน้องแฮมกับน้องอามหามาที่
เอาอย่าปลาทูไปจะเสียบัน
จะเอาใส่กันมันเรียกกัน อันนี้ปลาดุก อันนี้ปลา
ไส้หายไปไหนครับ
หัวหาย
ไส้
อันนี้ปลา
ไส้ปลาขอใครหายใครเอาไป
ที่ป้าตัดออก
อู้ยเอาออกให้หยัง
อันนี้ปลาดุก
ปานหาปลาผมหาปลาว่ามันจะกินใส่มันได้นั่น
ปลาดุกตัวหนึงปลาข้อตัวหนึงมื้อนี้เฮาเฮ็ดกับข้าวธรรมชาติอันนี้กับผักแว่นพี่ฟ้า
เก็บในหนองมา
แม่น
เอาไปแช่น้ำสะอาดเลยบ่
ใส่ไปเลย
ฮะโอ้เอาอีกแล้วย่ายนี่เอาอีกแล้วกันกระเด็น
เรียกปากพี่ฟ้าพี่ดากูเออยังมาท่านได้โหลด
นี่ครับแนวกินเฮาป่าเฮาก็ได้ต้มปนเนาะครับเนาะโอ้ใส่ปลาโอ้พี่ฟ้าเอาอีกแล้วนี่จะกินใส่ปลาคอเฮ็ดหยังบัดนี่หยอกแน่บักเน่าโอ้หยอกมันมาบักเน่าดูเว้ยหลานได้อามครับหลานได้อามสเลอปีหยอกบักเน่านั่นไปแล้วอยู่ไสบัดนี่อ๋ออยู่ไสเอิดเออเออหยอกลูกบักเน่าเลี้ยงง่ายครับ เบิ่งในครัวกันครับ เจียวติแถวแถวบ้านผมก็ใส่อันนั่นเดี๋ยวซุ่มตีนหมูที่ว่าซุ่มหนังเข้มซุ่มมันนี่แหละนี่ว่าขี้เล็กบ่เนี่ย
ค่ะแกงปลาค่ะ
นี่คือว่าแกงปลา
เอาแกงล้าวไหม
แม่นบ่คนกลางเขาเรียกอะไรนะ
แกงขี้
แกงภาพยนตร์ใส่เอียงก็ <laughs> มูวี่อยู่ <laughs> เอียงก็ฝรั่งมาดิ
ก็จะเอาอันนี้ลงไป
อ๋อ
เข้มข้นนะคะ
ไอ้มันหวานเจียวเพราะมันหอมจะให้มันไปสุกข้างในจังสิดิ
แม่นถ้าใส่สดมันจะไม่ค่อย
มันจะไม่กินจังหน่อยบ่มันจะอันอบมันเนาะมันจะบ่หอมเนาะ
แม่น รอให้มันเดือด
เน้นเครื่องครับพี่ฝ้าย เฮ็ดอิหยังกะแซ่บครับ เครื่องหลายพร้อม เบิ่งเนื้อเลย
อันนี้กับข้าว เฮาหวงเครื่องมันสิบ่แซ่บ เราก็ต้มไว้จักหน่อย แล้วความที่เราเจียวหอมๆ มันก็จะออกใส่กับน้ำนัวๆ ค่ะ
น้องๆ ฝากท้องทุกมื้อครับ
ใส่น้ำปลาแดก
อิ่มทุกวัน
อันนี้ปลาที่น้องแฮมหากับน้องอาม
เต้าเจียวอิหยังคือหลายแท้
ป่นค่ะ ป่นปลาดุกใส่อัน
สูตรเด สูตรโคราชบ่ได้จังได๋นี่ก็เป็นสิ
สูตรบ้านเฮานี่แหละค่ะ
แม่นบ่
แม่น
บ้านผมก็
กินนำผักแว่นนะคะ ที่เก็บมา
แม่ผมเฮ็ดใส่พริกขั่ว ใส่อันไหนได้แม่ผม
กับพริกขั่วดินี่
แม่นบ่
ขั่วใส่หัวหอมใส่กระเทียม
ใส่ปลาทูพร้อมบ่
แม่น ปลาทูหน่อยหนึ่ง ผสม เหลือไว้ป้อนข้าวหลานนำ
แม่นหยังนี่ ปลาคาพร้อมเด้ ใส่หยังปลาคา
ปลาคาไว้ใส่แกงปลา
อ๋อ
ปลาคาผักอีตู่
ปลาธรรมชาติที่เราไปหามา แต่นี้ไม่ได้ธรรมชาตินะครับ อันนี้มันเล็มได้นะครับนี่ มันแซ่บเลยนะนี่
ได้ ได้
เนื้อแน่นดีขนาด
นี่คือว่าสิเอาไปย่าง ต้องกระเพาะหมูนี่ บักนาวหน่อยเด้อ
ใส่น้ำปลาแดกที่ต้มลงไปนะครับ
ใช่แล้ว
ปลานานี่แซ่บกว่านี่เยอะ แซ่บกว่าของตลาดเยอะ บ่มีมันครับ ปลาตลาดมันสิมีมัน น้ำนัวลงไปอีก ผักหอมบัว หอมรวมลงไปแล้ว โอ้ หอมบัวเนาะ
หอมกลิ่นนาเนี่ย
บ่แม่นหอมรวม
เฮาก็สิบีบบักนาวใส่จักหน่อย
แม่นติ
แม่น อุ้ย หอมอีหลีเด้น้องแฮม
ใช่
หอมแบบปลานาแม่เนาะ
มันแซ่บที่สุดแล้วผมว่า
หอมปลานา โอ้ย กินนำผักแว่น
โอ้ย คันพี่ฟ้าบ่ถิ่มใส่ผมเห็นนี่ผมกินได้นี่
บ่ นี่เด้
ใส่ ใส่ปลายัง
ใส่ปลาค่อ
ใส่
โอ้ ปลาดุกบ่มีหัว บ่มีไส้เนาะ
เรียบร้อย มะนาวใส่ไป ซิมแล้วบ่ ใส่พี่ฟ้า แตะหน่อยนึงดู
ได้หลายนี่ครับ กินก็สวยแซ่บ
แม่น
ปัวให้บ่พริก
ห้องไม่ขอย้อนแล้วมึงเนาะ
อื้อหือ
ใส่แมงดาไหม เอากลิ่นแมงดาเหยาะนิดนึงไหม เอาไหม เอามาเร็ว
โอ้โหแซ่บเลยครับ
เป็นบุญหำแท้เนี่ยเฮ็ดกับข้าวเก่ง
เมนูอุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์นะครับ
เนี่ยเฮ็ดกับข้าวเป็น เก่ง มีคนว่าเก่ง มีคนว่าแซ่บ
บบบบบบ สุก น่าจะสุกแล้วครับ
ฮะ ล่างมันคือ
ย่างใส่โจล่าง
มาค่ะ กับข้าวค่ะ
กับข้าวครับ กับข้าว
ฝีมือพี่แฟรเองมาเลย
นี่แม่ มีลูกโดดพร้อม แกงขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
เอาไปเดี๋ยว
นี่มันย่าง
ด้วย
ฮะ ขี้ล้วนๆ เนื้อล้วนๆ โอ้ ผักไหม กินบ่เป็นได้ผักอันนี้
ต้องกินเบิ่ง
บ่ กล้อยไข่มดแดง ซี่โครง อิหยังนี่ ผักหยังนี่ ผักหวานบ่
ผักอีหลำ
ผักอีหลำหน้าบ้านดิ
แม่นบ่
แม่น แซ่บเลย
เอาน้ำจิ้มครับ ป่นปลา
แซ่บแซ่บ
ป่นปลา
กับข้าวสวยหนึ่งหม้อ โอ้ ข้าวแต่มื้อพุ้นบ่เหรอ เบิดแล้ว
พี่หุงใหม่เด้มื้อนี้
บ่ว่าข้าวอันมากินกับยามมื้อนั้น พากันกินข้าว ซื้อมาถุงหนึ่งบ่
เป็นเอียง
ใช้ไม่เอียงบ่
ทุกคนก็จะกินข้าวหน่อยๆนะครับ ก็จะเคลียร์มาถ้วยนี้เบิด
ผู้ใดกินหน่อยมาพี่
ก็จะได้รู้ว่ามันสิได้ตักใส่อีกอะนะ เบิ่งกับข้าวแล้วมื้อนี้แซ่บ
เอียงก่อนนี่
แกงขี้เหล็ก
อุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์
ขี้ลายเลย
บวกแฮม
แฮมอัปปี
คือหมู หมู หมู ใส่หมู
อ่ำบอกเลยนี่ อ่ำมาก มาก มาก มากที่สุดเลยเนี่ย แกงมะเขือ
แกงขี้เหล็กมันแซ่บเด้ ใส่เนื้อ
ชอบ ชอบมาก
แต่ว่าท่านละซิมฝีมือพี่ฟ้าอยู่ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บดี
ไอ้โจใส่หมูก่อนเลยป่ะ อยากกินแซ่บ
โจย่างหมูป่ะนี่
งาน
สิกินเข้าไปจะบ่อยากนอนซะบ่เนาะ แต่ละคน ยังกินแซ่บปานนี้
แม่น
สิเมื่อยๆ โซมๆ น้ำก็บ่ทันอาบ แต่ละคน
ไปอาบน้ำทุกคนตอนนี้
พรุ่งนี้ไม่ได้เหรอ ไปกี่คน
มา
ถ่ายคลิปอยู่
ว่าเป็นหยังพี่ฟ้า ว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน นี่โจมักหมูอ่ะ
ลวกผัก ลวกผัก เอา นี่กินเลยนี่
อันนี้กินเลย น่าจะใส่ปากนะ ม่วนม่วนม่วนเลยไอ้แห้งนั่นแหละ
ม่วนเลย
ว่าตุ้ย
คือง่วงนะ
เอาออกอีกเนี่ย
นั่นแหละ
หลายโพดได้ก็ได้
นี่ นี่ เอาขึ้นมาทีละต้นแล้วก็จังซี่แหม่ จังซี่แหม่ อันนี้แหม่
ห้าวหลาย
อันนี้อีหยังนี่ เต็มจาน
ก็เห็นแต่ผักพายเหรอ
เป็นหัวคือ
แต่ว่ากินคืออ่างเป็นตาแซ่บเด้
แซ่บปะ
แซ่บๆ นำกัน คนแซ่บ
นี่ เข่าไหม
หญ้า
กินไว้เป็นเข่าเยอะ
หญ้าจะจัด
ผมเดี๋ยวกินข้าวกันนะครับ มานำกันแซ่บๆ